โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม คลิปนี้เดี๋ยวจะขอมาไวๆสั้นๆเลยก็แล้วกันนะเนื่องจากตอนนี้ประสบปัญหาและอุตส่าห์ลงทุนพ่อหนุ่ม aventurine ไป 120 ตั๋วทอง แม่งมันมี bug ทุกคน นะเห็นใน community ในกลุ่มพี่ๆก๊วนคนไทยเขา ออกมากันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วซึ่ง bug นี้น่าจะมีมาเป็นเดือนเป็นอย่างน้อยแล้ว นะแต่ว่าตัวละคร พวกเรามันไปติดกับดักตรงที่ว่า ทางทีมงานมันปรับ damage ให้แรงขึ้น เลือด monster ในม็อกเยอะขึ้น AS Pure Fiction มันแรงขึ้น โล่มันก็เลยแตกไว แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับผม พ่อหนุ่มของเราติด bug นะเพื่อนๆไปดู skill ตัวละคร aventurine ตรงนี้กันนะฮะ นี่ทุกคนเนื่องด้วย trace เม็ดนี้ นี่บิงโก you see พอปล่อยพวกรูปแบบการโปรยเหรียญในรูปแบบพรสวรรค์พวกนี้ไปอ่ะ มันจะให้โล่กับฝั่งเราทั้งหมด ถูกปะ แน่แล้วก็จะมอบชิปแน่วแน่ ให้กับตัวที่มีปริมาณโล่ต่ำสุดเพิ่มเติมอีกเนี่ยเป็นเวลา3 turn เนี่ยตรงเนี้ย นั่นก็หมายถึงตัวละครที่เป็นโล่น้อยที่สุดในทีมนะเวลานั้นจะได้โล่ประมาณเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันปกติจะได้ประมาณคูณ2พวกนี้ นะฮะซึ่งตรงนี้เป็น bug เดี๋ยวผมจะไปดูเอา mechanic มาให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ ว่าแล้วโล่แม่งบางแปลกๆแปลกๆไอเวนผมนึกว่า monster ตีแรงขึ้นที่แท้ติด bug ครับผม โอเคทุกคนซึ่งตอนนี้ตัวละครที่โล่น้อยที่สุดก็น่าจะเป็นน้องโรบินนะโล่อยู่ที่ประมาณ 1,100 ส่วนที่เหลือก็จะประมาณเอ้ยพอๆกันเลยเนี่ย1119 กับ 1143 ฉะนั้นน้องโรบินโล่น้อยที่สุดเดี๋ยวน้องจะต้องได้ skill นะฮะ โอเคพอ skill โปรยลงมาปุ๊บ น้องโรบินเมื่อกี้ที่ว่าอยู่คุณป้าแบล็กสวอนได้มาประมาณ 400 โรบินจะต้องได้อย่างน้อยๆ 800 ถูกป่ะ ซึ่งนี่เห็นป่ะ เนี่ย มันได้แค่นี้ ฉะนั้น ตอนเนี้ย bug โล่มันเป็นอย่างนี้ครับผม นะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะ มันไม่คูณ2นะไม่ได้แล้วอย่างนี้ แม่งกูลงทุนไปตั้ง120 ทอง ลงทุนทั้งนาฬิกาทองฟาร์มรองเท้า speed ให้พ่อหนุ่ม aventurine เพิ่งมาด้วยไม่ยอมครับผมกด report กันนะฮะ
คือบอกเลยนะว่ากับคนที่ไม่รู้จักผมเนี่ยเขาก็เป็นห่วงเป็นใยผมนะ
อ้าวเหรอ ยังไงครับเขาห่วงไงบ้าง
เขากลัวว่าผมจะมีปัญหา
อืม
เขาก็เลยถามผมว่า มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
^^ ซึ่งหน้าจอของการแจ้งเตือนก็จะประมาณนี้นะฮะ เพื่อนๆก็สามารถกรอกรายละเอียดเพิ่มเติมไปได้เลยเนี่ย ผมก็กรอกไปประมาณพ่อหนุ่มอเวนสุดหล่อโล่ไม่คูณ 2 จากพรสวรรค์จ้ารบกวนแก้ bug ด้วยรับคำขอโทษเป็น Jade เท่านั้นอะไรพวกนี้ นะ ถ้ายังไงเรามาช่วยกันแจ้ง bug ละกันนะฮะ ซึ่งปัญหาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีมา เป็นเดือนละ เพียงแต่พวกเราไม่ได้สังเกตกันแค่นั้นเอง เพราะว่าพวกเราไปติดกับดักตรงที่ว่า monster เลือดมันเยอะขึ้น มันตีแรงขึ้นโล่มันก็เลยแตกไว นะ ถ้ายังไงเพื่อนๆ รบกวนช่วยกันส่ง report กันทีนะฮะ โอเค สุดท้ายนี้ขอสรุปสั้นๆเลยก็ขอให้ทางทีมงานเขาแก้ไข bug ไวๆก็แล้วกัน นะด้วยความที่ว่าตอนนี้เกมมันกำลังจะเข้าสู่ 3.0 ซึ่งเป็นศักราชใหม่ monster mechanic ใหม่ๆ ก็จะออกตัวละครใหม่ๆ ก็จะมา aventurine อย่างน้อยๆ ขอให้มันได้มา sustain ทีมให้กับพวกเรากันหน่อย เพราะว่าเลือดมัน ยิ่งอยู่ก็ยิ่งเยอะ damage ก็ยิ่งสูง ฉะนั้นตัว sustain ในระดับ top แก้ bug ด้วยนะ แล้วก็ขอรับคำขอโทษเป็น 300 Jade ก็แล้วกันนะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ช่วยกัน report แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไป report กันนะ ส่งสักคนละ 1-2 ครั้งก็พอเดี๋ยวเขาหาว่าเราใจร้อนกันเกินไปนะ แต่ว่าสุดหล่อของเราโดน bug แก้ด้วยพ่อหนุ่ม 300 Jade เราจะไม่โกรธ โอเค บ๊ายบายครับผมวู้ฮู้เจอกันนะ